สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะ สวัสดียามเช้าเช้าวันที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับวันอังคารนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้ค่ะ จบเป็นแท่งเขียวนะคะทุกคน เมื่อวานลงไปเจอใน area แนวรับค่ะ ไม่สามารถลงต่อได้นะคะทำให้กราฟดันราคาขึ้นมา เทรดขา buy ก็กำไร เทรดขา sell ก็กำไร ไปเจอต้านเราก็ sell เจอรับเราก็ buy โอเค วันนี้ว่ายังไงต่อวันนี้ day นั้นมีแรง buy จ้ะ ไปดู เอช สี่ ค่ะสำหรับ เอช สี่ จะเห็นได้ว่าเมื่อวานทำไมนะคะก็แพมนะคะถึงมองว่ากราฟยังไม่ลง เพราะว่านะคะลักษณะของ เอช สี่ นั้นมีการยกฐานขึ้นค่ะนะคะแล้วก็เมื่อวานไปเจอต้านก็นะคะ เอช หนึ่ง ก็ดันราคาลงมาที่รับ รับนี้ลงต่อไม่ได้ถ้าดู เอช สี่ แล้วนะคะ เอช สี่ ยกฐานนะคะ เมื่อสักครู่ว่าแพมกดหน้า buy มานะคะได้ค่ากาแฟนะคะไปแล้วหนึ่งชุดนะจ๊ะโอเคนะคะวันนี้มอง buy อีกไหมคะโค้ชอันนี้ต้องมอง buy นะกราฟอาจจะอยู่ในช่วงของการ sideway หรือว่านะคะถ้าเขามีแรงขึ้นก็จะดันราคาขึ้นต่อ อย่างที่เขาบอกว่าคือใกล้ช่วงตรุษจีนแล้วนะคะก็จะเป็น pattern คือแบบว่าหนึ่ง sideway แล้วก็นะคะส่วนใหญ่ตรุษจีนนะคะทุกคนก็จะมองทองว่าทองจะขึ้นทองจะขึ้นนะคะดังนั้นส่วนใหญ่คนก็จะไปซื้อทองกันนะจ๊ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดู เอช หนึ่ง กันนะคะ สำหรับ เอช หนึ่ง นั้นนะคะก็แบบก็ยังมองว่ากราฟทองยังไม่ได้หลุดแนวรับ เอช หนึ่ง นะคะนั่นก็คือมีการยกฐานขึ้นของแนวรับนั่นเองนะคะแบบนี้กราฟทองจะมีโอกาสดันราคาขึ้นไปที่ต้านบนนะคะวันนี้ถ้าเราจะ sell ต้องไปมอง sell ที่ต้านบนกันตรงโน้นเลย นะคะสองหกถึงสองเก้านะคะนั่นคือโซนต้านเพราะโซนนี้จะเป็นโซนรับจะมีคนดันราคา buy ขึ้นไปค่ะนะคะ อ่าจะมีคนดันราคา buy ขึ้นไปถ้าดู pattern ตอนนี้รอให้ time frame เล็กนะคะยืนเหนือแล้วก็ชัดเจนเลยนั่นก็คือเล่นหน้า buy นะคะโอเคนี่คือแผนวันนี้ถ้าแนวรับนะคะเผื่อเผื่อนิดนึงเผื่อกราฟเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางมานะคะแนวรับก็จะอยู่โซนนี้จริงๆคือถ้าเขาหันหัวลงอ่ะมันจะต้องเป็นรับประมาณนี้นะคะ หมายถึงว่าถ้าเขาอยากจะลงตาม week นะแต่บางที week ก็นะคะลงไม่ได้เนื่องจาก pattern ของเขามันเป็นลักษณะของการขึ้นเราต้องมองขึ้นนะคะ โค้ชแล้วราคาตรงนี้เรา buy ได้ไหมเมื่อสักครู่โค้ชแพมก็ buy มาแล้วนะจ๊ะ นะคะเพราะว่าอะไรเพราะเห็น เอช หนึ่ง ลักษณะของนะคะฐานนี้ต่ำฐานนี้ยกและฐานนี้ยกค่ะมองว่ากราฟมีโอกาสราคาขึ้นไปต้านบนนะคะ pattern ของเขาอาจจะ side วง sideway นะคะสลับแท่งเขียวแดงสุดท้ายอาจจะเลือกทางหนึ่งขึ้นนะคะส่วนวันนี้โค้ชแพมมองขึ้นนะคะกราฟมีโอกาสราคาขึ้นค่ะ นี่คือแผนการเทรดของวันนี้ค่ะ หน้างานโค้ชแพมจะนะคะช่วยแนะนำ วี ไอ พี ครั้งหนึ่งว่านะคะควร buy จุดไหนควร sell จุดไหนโค้ชแพมจะเข้าตลาด สิบสามนาฬิกาถึง สามทุ่มของทุกวันค่ะนะคะบางวันก็เข้าตั้งแต่เช้าเลยนะคะบางวันก็บอก วี ไอ พี นะคะว่าอ๋อนะคะกราฟจะขึ้นแล้วนะ buy นะคะนะคะอะไรแบบนี้นะคะสำหรับลูกศิษย์ที่เรียนคอร์สก็จะได้ความพิเศษนะคะเหมือนอยู่กับโค้ชแพมนั่งอยู่บ้านเดียวกันเลยนะคะแนะนำการเทรดอยู่ตลอดเวลานะคะสะดวกค่อยเข้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับท่านแต่แนะนำอย่างหนึ่งว่าท่านต้องเรียนนะคะเรียนระบบการเทรดเพื่อให้ทำความเข้าใจว่าทำไมโค้ชแพมถึงมอง buy ทำไมถึงมอง sell ทำไมถึงให้เหตุผลว่าแบบนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่ วี ไอ พี เข้ามาเรียนคือ วี ไอ พี ต้องเรียนระบบก่อนนะคะเรียนให้เข้าใจท่านจะเข้าใจเหมือนที่โค้ชเข้าใจ ท่านจะเทรดเหมือนที่โค้ชเทรดนะคะอ่าดังนั้นนะคะนี่คือแผนการเทรดของวันนี้ค่ะถ้ามาแนวรับมอง buy ถ้าไปแนวต้านก็มอง sell ถ้าระหว่างทางไปอ่าน pattern ของกราฟแล้วว่ากันอีกทีหนึ่ง